กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้องรัตสายกินอีกคือเก่าเนาะ มาในมื้อนี้เราก็สิได้ อิหยังน้อ ลาอำลาพาจากท่านผู้ชมไปเนาะ เอ้อ บ่แม่น เราก็สิได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนเราแหล้วเนาะ เราอยู่นี่ก็หลายวันแล้วเพราะว่าเขาเปิด เจ้าหลอกลาวเลยเนาะ เราก็สิเมือหาน้องกระเต็นเนาะท่านผู้ชม ก่อนอื่นหมดเนาะ ก็ย้าน ย้านหน่อยหนึ่งหั้นนะ แบบว่า <coughs> เจ็บคอเลย ร้อนอีหลี ว่าสิมายามเบิ่งอันเนี้ย สาหลังบ้าน ฝนตกสองสามมื้อบักแรงน้ำบ่อยู่พอดีท่านผู้ชม อดดิ้นเลย ก็มาในนี้เนาะ เราก็สิได้เมือแหล้วเนาะ เพราะว่าโรงเรียนก็ใกล้สิเข้าแหน่ ก็เลยว่าสิเมือหาน้องกระเต็นเนาะ คิดฮอดเพิ่นแรงเดะ จากกันโดนหลาย ก่อนสิไปรับชมเนาะ เราก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe น้องรัตนำเด้อ ไปกันเลย ไปหาน้องกระเต็นกัน เราก็ได้เตรียมเครื่องแล้วเนาะ รถก็เพ ยิงแม่อีตึง อีดิก โอ้ย เอาหมวกก่อน ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ เมือก่อนเด้อนี่ อืม ดุกดิก <laughs> ครับผม ไปเนาะเราก็ได้มาฮอดท่าบัก
บ๊ายบาย
ข้ามเมือบ้าน พูดนะ ซึบ อึบ อืม <laughs> บ่ย้าน
มันสิตกลงหัน
เอ้ย บ่ย้านตกบ่ อืม เขียว
เข้าได้มันสิตก เบิ่งบ่อยากว่าซ่าดิ เบิ่ง เบิ่งขอเช็ดมันก่อน หืมเป็นจังได ก็อยากแท้ยับมาพี่ ยับมา
อืม เพิ่นนี่ก็ บักใหญ่ตลาด เพื่อเพ พอกันอยู่ตลาดท่านผู้ชม
อู้ยงามอันนี้ น้อยหนึ่ง อันนี้เป็นเกาะ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นท่านผู้ชม แม่น้ำโขง ใกล้ฮอดฝั่งแล้วอีกยังไกล เป็น บริเวณ ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว
นี่เนาะท่านผู้ชมเราก็ได้มาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ เอื้อยของนางก็เต้น
<laughs> โอ้ย เอิกว่าแอวกิว
เดี๋ยวจะบ่ได้ใส่อีก <laughs> ไม่ใหญ่อันนี้ หวาน
โอ้ ตายกูได้อยาก แห้งกลมอุ้มลุมอยู่นี่
ไปเมื่อเฮือนเจ้า ว่าสิมากินข้าวนำนี่ ไปหาน้องกระเต็น จะได้อยู่ผู้เดียวได้อยู่เซฟเด้
เป็นจังได
อีแม่ว่าให้มาปลูกมันบ่ไหวดอก มันบ่แม่นเรื่องง่ายเดะนี่
บัวปลูกมัน
ปลูกมัน สิได้พอเท่าใดเด้ ดินก็บ่แม่นสิมี
หินน้ำแม่เตะอยู่ติ
ได้ แต่ก็ลูกหลานเด้อีโก้ อืม ขี่มาบ่อนบ้านม่วงหั้นแมงเม่าโอ้แมงเม่าบ่แมงหรือแมงหมี่
เอิ้นมันเบิ่งติบัดนี้
ตำพอดีตึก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 อยู่ จะสิ
เอิ้นเบิ่ง
น้องกระเตน เตือนอยู่บ่นี่ ฮะ เอีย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  เออมืดแท้ เอาไฟจั่งใดเด้ อ้าว
สุกข้างใน ว่า
จ้า
อย่าลำมาลำ
อย่ามานี่ออกว่าแดดออกว่าอันนี้แสงหน่อยดิ
กูว่าไม่ยังห้องใส่กู
สบายดีสองคน
อุ้ย ซิวก็ขึ้นสบายดี
หัวสิวหาเอ้ย
ซิวขึ้นยังวะ
โอ้ย เอฟ ซี เขาถามเขาจงไว้คิดหอจะหานะ ก็เลยมาตามคำขอ เขาจะได้เอายิบออกให้นี่
มึงหนาว ไม่ก็ต้องตื่นแต่นอน เออ
ซ้ำสิเนาะได้เนาะมาอยู่บ้านอ่ะถือ เป็นจะไดสภาพแวดล้อม
อ้วน <laughs>
หาพอดีซ้ำกัน แพงนะเอาเอามาเยี่ยม
ไปลงบ่ได้คอยอุ้มลง
นะ
บ่ได้ท่าหยังอะ
โอ้ยคือกันเลยนี่เบิ่งที่ซบ
แหวะเขานำในที่กล่อง
ดอกเนี่ย เอาเอาเอา โอ้ยว้าว เห็นขึ้นคบหากับผู้สาวอยู่แม่นบ่
ฮะ
ผู้สาวจะไทยสิได้
ใช่ใช่ผมมี
อยู่ส่งผมเนาะซ้ำอันนั้น เวียสุกลวัฒน์เหรอ
ก็ย้อนว่าบ่ได้แต่งเนาะเต็มสตรีมเลย
<laughs> โอ้ยคิวก็บ่ได้แตะมื้อนี้
<laughs> โอ้ยแต่ยังว่าทากับแป้งกระป๋อ
กระแป้งอยู่ใส่กระแป้งเบิดเป็นเดือนแล้วบ่ได้ทาซ้ำ
ตัวก็บ่ได้เลีย
อันนั่งเว้ากันดีๆเลยไปไปนั่งไปนั่ง
โอ้ยตายแล้วเนาะ
นี่ก็คือบ้านของน้องกระเต็นเนาะ นั่งขี้ดินเด้อ เปียกแล้ว อันนั้นก็เอื้อยของน้องกระเต็น โอ้ย
อยากมันสิมาสิบ่ได้
สิเมื่อมื้ออื่นเมื่อบ่อ้า
เออ
หมดกัดตีน
ว่าสิมาเอาเครื่อง
สิพาเลาะ สิพาเมียนห้องมื้ออื่น <laughs> เมียนก่อนจั่งมา นี่เนาะคน
หือ
เฮ้ย
อีสา นโอ้ยลำก็บ่ลำ
เฮ้ย นี่บ่ดำเบิ่งใส่เสื้อเบิ่งจักโตนี่
เออ ตัวเดียว
สิบ่ดำมันบ่มี
ฉันอ้วนแฮง
เจ้าเดี๋ยวได้เวียกใหม่เจ้าอันนั้นเลี้ยงเพิ่นแหน่ติ
เลี้ยงจั่งใดจักสิได้จักสิหมุน
ตำ ตำข้าวปุ้นก็ยังดี
เป็ดไก่ก็เบิดอะกูมากูมากินเป็ดกินไก่เบิดอะ
แจ้ เออนะเฮ็ดไก่อบเฟืองติเรา
ไก่เบิดอะยังวะ
แหน่เป็ดอบก็ได้ ใส่สมุนไพรหน้าคือร้อนแรงอะแท้วะ คือผีนี่เนาะบ่แม่นเป็นนำอันแสงมันสะท้อนเนาะท่านผู้ชม เขาอยากถามข่าวคราวเจ้าเป็นจั่งใดอยู่เย็นเป็นสุขอยู่บ่ เอฟ ซี ถามหาเด้ออยู่นี่
<laughs> บ่สบายปานใดบ่มีเงินใช้
บ่ตอนนี้มันก็คือกันหั้นแหละเบิ่งท่านั่ง
เออเออ
อยากกินอบเป็ดเด้ อยากกินอบเป็ดเด้จักโตสองโต
ไปซองเมืองเมืองเป็ดอยู่ของมึงหันเต็มเอเดอยู่ พายไปเขาเบิ่งในทิศทางนั้น
มันมีอะไร มันมีสบ่
ถ้าขอกเป็ดมึงหัน
ไปย่างเลาะเบิ่งไป
แม่มึงซื้อไว้เต็มอัญะอยู่
โอ้ยอันนั้นของเราขอเงินยังยาก
เป็ดแม่เจ้า
ขอพื้นแม่ว่าดี อันนี้ก็เป็นเฮือนโอ้หมางเบิดเด้อเนาะการสอบการสายหอยไม่อีสานยานมาดักสบ่หัน คือเฝ้าคักเฝ้าแหน่แท้ มาดอนมา อันนี้ก็เป็นเพื่อนของน้องกระเต็นเนาะข้างกันกับเพื่อนของน้องดัด ลูกเอื้อยลูกน้องกันเนาะบ่แม่นเอื้อยน้องคิงๆเนาะ
โอ้ยสิปินดูได้กูวินหัว
เอาเอายัง นี่ก็ โอ้ย เพิ่นจะได้แบบฝาก เอาแนวเว้าความคิดฮอด ให้เอฟ
อืม
ซี จั่งใดติ เอฟ ซี จะถามหาหลายคนได้นี่
<laughs> จักสิว่า
จักสิเว้าบ่จักสิเว้า
<laughs>
แต่ก็ว่า
ว่า
<laughs>
<laughs> ไป
อิหยังล่ะมีแต่หัว
ไปเมื่อเฮือนตั้งไป
ไปเรือนสิไปเมียนเรือนช่วยบ่
บ่ไปซื่อๆไป
เอ้าไปยังไปซื่อๆเนาะ ก็มาฮอดนี่แหละเนาะท่านผู้ชมเราก็ มาฮอดคนดังแล้ว มีแต่ว่า เพิ่นสิมาอยู่บ้านเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ได้แล้วบ่เวียก
ได้แล้ว
ได้แล้วเพิ่นได้เวียกอยู่แถวบ้านเด้เนาะโอ๊ยจักก็มัน
อย่า
เพิ่นได้เวียกอยู่บ้านเด้เนาะเพิ่นก็สิ ไปขนเครื่องขนของแหน่เนาะ
<laughs> แต่ขาออก
ค่าห้องยังค้างเขาสองเดือนพู้นท่านผู้ชม
ไป
ไผมีน้ำใจก็เออก็บ่ว่ากันเนาะก็อยากสนับสนุนก็ได้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็บ่มีคือกัน เงินสิซื้อกินยังบ่มีขนาดอยู่เรือนก็ยังบ่มี อยู่พู้นหั้นบ่ได้อยู่ค่าค่าห้องเขาก็ได้คือเก่าเนาะเพราะว่า เครื่องของเราอิหยังก็อยู่พู้นเด้ อันนั้นเรา
อย่า
เสีย
อย่า
หม้อแดง
ไอ้แซงเข้าไป
บ่ได้เอาไปแต่หม้อหุงข้าว
แม่นใช่บ่
เออหม้อแดงหั้นเสีย
ผู้ใดว่า
ผู้ใดว่าไปห้องเบิ่งอันนี้นี่หม้อแดงหั้นเสีย หม้อหุงข้าวคันเขาบ่เอาไปก็คือสิเสียเออ
มึงไปแล้วบ่ เครื่องของกูติ ยังเบิดบ่
ยังคือเก่าเสียแต่หม้อแดงอย่างเดียวแล้วนะจักผู้ใดเอาไปก็ขวางขวางเนาะหม้อแดงก็ยังมาดัก
บ่แม่นน่ากลัวไอ้แสง
เอ้า <laughs> อันนี้ก็ถ้าถามอ้ายเจ้าเองเนาะเพราะว่าอยู่ห้องเราก็บ่เห็นได
ว่าเสียงไหวบ่จ๊ะ
<laughs> ก็ยังเอะใจอยู่หรือว่าอยู่ห้องเบอร์หนึ่งบ่ ก็สิเอาไปหยังหม้อเขาก็มีเนาะ
ก็ไปเบิ่งก่อน
หั้นแหละจั่งว่าขออย่าสิให้มันเสียอยู่นี่ ตูดออกตูดเข้าอยู่แฮ่งปวดหัวนี่เนาะ ก็ค่าห้องคือเก่าแหละเนาะ <laughs> คันไผ
หนาวไปแต่เข้ากล้องอีหลี
คันไผแบบว่าใจดีมีน้ำใจหั้นนะ พอเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็มาทางนี้แหน่ <laughs> ทางนี้ก็ก่อคือกัน ก็บ่มีหยังหลายเนาะ จากนี้เราก็มีแต่สิลาท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ หัวฟูหัวหยองเบิดแล้วเดะ
หายก็อิหยัง
<laughs>
ไป ไปไป
ปิด ปิดกล้องให้แหน่ ปิดคลิปให้แหน่ติ
ปิดกล้อง
ปิดจั่งใด
<laughs> เอ้ยกับ
ลาท่านผู้ชมลาเฮ็ดจั่งใด
<laughs> อิหยังอะ ไป
<laughs> ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็
ไปเลย
เอ้า <laughs>
อีสางอ่ะโอ๊ย
กดติดตามพวกเรานำแหน่เด้อ พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เอาปิดนะแม่ <laughs>
อืม